สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเย้ มาพบกับพวกเราเดี๋ยวแนะนำต่อมาพบกับพวกเรา SeaSunSand ในช่วง
SeaSunSand
reaction นะคะ ก็วันนี้ก็ เป็น
GOT7 GOT7 GOT7
My favorite group เองค่ะ My favorite group GOT7 นะคะ วันนี้ก็แบบได้ come back มาแล้วเพลง
อ่าฮะ
Never Ever
Never ever make some noise หน่อยค่ะ
Never Ever
อากาเตะว้า โอเค
ยิ่งกว่า ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่าแบบ so hot มากค่ะเตรียมพัดมาแล้วเพราะว่ารู้แน่นอนว่ามันจะ
เปิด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 
so hot
Never Ever
ต้องของไฟไฟนะคะ
อุ้ย เหมือนไอซ์ปินมาก เจ้าชายน้ำแข็งเงี้ย ยอมฉัน โอ้ย
ก็จินน้อย
โอ้พี่มาร์ค
โอ้พี่หมา อุ้ยหลงจริง
วิเจ้าฉัน อุ้ยยุบยองของฉันเอง
เสียงตะแกะเหมือนแทยังอะ บิ๊กแบงอะ
โอ
เสียงคล้ายๆกันเล้ยอะ
เอ้ยอันนี้ปลูกต้นไม้ในรถเหรอ
ปลูกต้นไม้ในรถ
แจ็คสันแจ็คสันแขนเกือบขาดนะเมื่อกี้
เพราะว่าเพลงเร็วแขนขาดไปครึ่งนึง
อุ้ย
เอ้ย
ยงแจ
ยงจะหล่อมากเออ
พี่เชียร์มากหล่อมาก
ยงจะหล่อมาก
อุ้ยแจ็คสัน
เมื่อกี้ใครทะลุกำแพงออกมา โอ้
โอ้ยเดอะฮักหรือเปล่า
ย วัง
หวังใจคือ โอ้ย โอ้ย
รถจมน้ำ โอ้ย
อุ้ยชอบเต้นเมื่อกี้มากเลยเนี่ยชอบเต้นอุ้ยแบมแบมเปิดดูเปิดหน้าผากหน้าผากให้หายใจแล้วอยู่ โอ้ย เอ้ยจินยองเป็นทั้งคนขายเป็นคนปลูกด้วยเหรอต้นไม้
อ้าว
นี่มันต่อกันยังไงวะเนี่ย
โอ้
โอ้ยแบมแบมอ้ะอุ้ยตัวพ่อมาตัวพ่อมาดีมากให้กระโดดออกไปช่วย
โอ ย เธอกระโดดน้ำอะ
มากคือมากคือ
มาช่วย
มากคือ อุ้ย ช่วยเขาขึ้นมาช่วยเขาขึ้นมาเร็วๆจินยอง save เ
Baby
Don't look at me like that. Don't look at me like that. My yummy. My little puppy. อุ้ยเปลี่ยนฉากดีจังเลย โอ้ยไปแอบดูเขาเหรอเฮ้ยจินยอง
โอ้ย แอบห่วงเหรอ
เดี๋ยวจินยอง
จินยองจะรอดหรือเปล่า
เออ โอ้ย โอ
โอ้
้
ย
ย
You see? You see? Yes!
มากเด็กน้อยของฉันคาริสมามาก
โอ้
ความฟังดี
โอ้ย
แต่แบมแบมสูตรอะไรอะ
คือโอ้ นี่
เจบอม
ขายต้นไม้
เจบอมขายต้นไม้ จินยองปลูก ตื้อตื้อ
โอ้ย
โอ้
จินยองฟื้น
การแดบของ GOT7 ทำให้จินยองฟื้น
อ๋อ โอ้ใจวายโอ้ย
โอ้ My goodness my lovely seven ของฉัน
เฮ้ย ขอพัดหน่อย MV so hot มาก
กลาย เป็นแบบ hot seven มากๆคือ
hot
hot seven มากๆคือขอบอกเลยว่า
hot มาก ดีอะ
เพลงค่อนข้างด
เพลงดีดีมาก
ี มากๆในหลายหลาย comeback ที่เป็นเพลง
อ่ะฮะอ่ะฮะ
title ของหลาย comeback มาก็ถือว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างดีมากๆแล้ว
เพลงดีมากเพลงดีมาก ชอบ
คือชอบอะเป็นสไตล์แบบตะวันตกอะ
ชอบเสีย งยุบยองอะตอนแรกอะ
ใช่ใช่
นี่
ยุบยอมมาเหมาะกับจะร้องเพลงแนวนี้มากเลยนะ
เสียงเหมือนแทยังบิ๊กแบงเลยอะจริงๆ
ใช่ไหม
ใช่
เอออันนี้ก็ไม่ได้สังเกตแต่แบบว่า
แต่มันเหมือนแค่ช่วงนั้นแล้วหลังจากนั้นมันก็มีสไตล์
มันจะมีความคล้ายแล้วก็เป็นความ unique ของตัวยุบยอมเอง
มีความคล้าย เออใช่
ใช่ผสมอยู่ในนั้น
ช่วงนั้นแค่ช่วงนั้นเฉยๆแต่แบบต่อไปมันก็ไม่ค่อยได้เหมือนแต่ตอนนั้น
แต่แบบว่าทุกคนดูดีมาก MV แต่
Oh my god
MV ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนเดิมแล้ว <laughs> นี่จบไฟล็อกไตภาคสามภาคแล้วใช่ไหมนี่แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไร
อ่ะฮะ ยังไม่เข้าใจ
คือแต่จินยองรอด
อ่ะจินยองรอดมาแล้วจะอะไรต่อ
ก็ หรือจินยองรอดมาคนเดียวหรือเปล่าทุกคนพยายามช่วยจินยองรอดมา รอดขึ้นมาอย่างเงี้ย
โอ้ย
ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
I don't know to be continue
อันนี้ก็คงต้องไป เดากันเอาเองอะ
อ๋อ
แล้วด้วยแบบแนวเพลงที่ดูแบบค่อนข้างเป็นแบบ
เราไม่รู้
เออตึ๊ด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  คือมันทำให้แบบ เป็นทำนองที่ตึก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 อย่างเงี้ย
เฮียหวัง
มันจะแบบตึกตึกในหูอ่ะ
เฮียหวัง เฮียหวัง
อุ้ยชอบเสียงแจ็คสันในเพลงนี้มาก
ชิปสันคือแบบเป็นเหมือนมาเฟียคือเข้าใจปะดูดีมาก
เด้อ
ฉันบอกเลยอ้อยลืมบิดขึ้นมา
พี่มาร์ค
พี่มาดีมาก
มา
ยองแจหล่อขึ้นเยอะเลยอะ
มา ดีมากโอ้ยยองแจหล่อหล่อมากหล่อมากหล่อมาก
แจหล่อขึ้นเยอะมาก
แบมแบม
แบมแบม
I can't call you แบบ
แบบ
เด็กน้อยอีกแล้ว
ไอเนี่ยต้องเรียกว่า พี่แบม
I have to call you โอป้าแล้วอะ
พี่แบ ม พี่แบมที่แบบเอาไอ้เนี่ยมาแบบ
แบบโอป้ามากอยู่ที่ช่วงนี้กำลังหลงแบมแบมด้วยความน่ารักของนางอะไรก็ไม่รู้ว่าฉันหลงนางมา
โอ้ โอ้ my god
ก
คือดู MV นี้แล้วมันแบบฮอตมากฮอตมาก
ก็ขอให้ comeback นี้ปัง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 เนาะเราก็ลากันไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และกด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
อยากให้ react อันไหนก็ส่งกันเข้ามาได้นะวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนค่ะ
คอมเมนต์ได้เลยนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Never never.